ว้าว มาทะเลทั้งทีไปทานอาหารทะเลที่ไหนดีนะ มาที่ชมวิวรีสอร์ทสิครับ ชมวิวรีสอร์ทอาหารทะเลที่หลากหลาย ต้นตำรับตำนานปลา เมนูเด็ดที่ต้องสั่ง แปะซะปลากระพง แปะซะทะเล ปลากระพงสองหน้า ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปลากระพงพุงแตก ปลากระพงทอดราดน้ำปลาอะโห้ยอะโห้ยอร่อยแบบเนี้ยต้องมาที่ชมวิวรีสอร์ทชมวิวรีสอร์ทรับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่รับจัดงานเลี้ยงต่างๆ ชมวิวรีสอร์ทอยู่ติดชายทะเลเลียบหาดแม่รำพึงก้นอ่าว โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ โดยคุณกำพลคนใจถึง ชมวิวรีสอร์ทตอบสนองความอร่อยของคุณได้ทุกวัน